เลขไมล์ของตัวรถ ต้องสัมพันธ์กันกับวัสดุภายในความใหม่ความเก่า ยกตัวอย่างเช่น รถคันหนึ่งเลขไมล์น้อย สองหมื่น กิโล ภายในก็ต้องเหมาะสม ต้องใหม่เหมือนรถกับ สองหมื่น กิโล ไม่ใช่ว่าเลขไมล์น้อยแล้วภายในทรุดโทรมปุ่มชำรุดเสียหาย แบบนั้นก็ถือว่าไม่ใช่ครับ เก้า เลขตัวถังของ Fortuner จะอยู่ตรงล้อหลังด้านขวาของตัวรถนะฮะเนี่ยแชสซีสีดำๆแบบนี้เลยจะมีเลขตัวถังอยู่ ก้มมองให้ดีนะฮะ ตรงนี้ต้องไม่มีการตัดต่อมา หรือว่าร่องรอยของการตอกเลขใหม่นะฮะ มันต้องเป็นเหล็กเส้นเดียวกันเลยทั้งเส้นครับ นี่คือทริคดีๆนะฮะ เก้า จุดจ่ายตังค์สำหรับคนที่จะซื้อ Fortuner มือสอง จริงๆแล้วนะฮะ ยังมีอีกหลายส่วนที่จะต้องดูไม่ว่าจะเป็นประวัติของตัวรถนะฮะ ประวัติศูนย์เล่มทะเบียน จนถึงการทดลองขับนะฮะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ